สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความอายุยืนกันดีกว่าทุกคน อายุยืนเนี่ยคืออะไรครับ พูดกันง่ายๆเลยถูกไหมก็คือมีอายุที่ยืนยาวมากๆ ไม่ตายสักทีนะครับผมณปัจจุบันเองเนี่ยคนอายุเกิน100ปีเนี่ยก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีคนอายุเกิน100ปีเยอะมากๆ ซึ่งหากเราจะมาวัดกันเนี่ยนะครับว่าประเทศไหนอายุยืนที่สุดเนี่ยเราอาจจะวัดได้ด้วยหลายเกณฑ์นะบางคนอาจจะใช้เกณฑ์อายุเฉลี่ยนะครับว่าเฮ้ยคนในแต่ละประเทศเนี่ยเขาตายกันอายุเท่าไหร่โดยเฉลี่ยเลยก็คือเอาประชากรทุกคนเนี่ยมารวมกันแล้วก็หารรวมไปเลยนะครับหรือว่าถ้าไม่เอาค่าเฉลี่ยเนี่ยเอาเป็นแบบว่าจำนวนคนอายุ100ปีขึ้นไปมีกี่คนในแต่ละประเทศเนี่ยอันนี้ก็วัดได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งมันจะวัดโดยคนละตัวแปรละกันแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการวัดอายุยืนเหมือนกันแหละอันเนี้ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าประเทศนี้อาจจะแทบไม่มีคนอายุเกิน100ปีเลยแต่ค่าเฉลี่ยเนี่ยอาจจะสูงมากๆอยู่ที่สัก 83-84 ปีก็ถือว่าเป็นประเทศที่อายุยืนแต่ในทางกลับกันประเทศที่อาจจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่สัก80 ปี 79 ปีแต่มีคนอายุเกิน100เนี่ยหลายหมื่นคนเลยก็อาจจะนับได้ว่าเป็นประเทศที่อายุยืนเหมือนกันนะครับคือมันมีเกณฑ์การวัดที่หลากหลายแบบแล้วกันนะวันนี้เราจะมาพูดถึง1เกณฑ์การวัดและบอกไว้เลยว่าด้วยเกณฑ์การวัดนี้เองเนี่ยไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่คนอายุยืนที่สุดในโลกเลยนะครับถ้าดูกันตามเกณฑ์นี้นะไทยเราจะอยู่ที่อันดับ6ของโลกเลยซึ่งก็คือเกณฑ์นับจำนวนจากคนที่อายุเกิน100ปีขึ้นไปนั่นเองไทยเราอยู่อันดับ6ของโลกเลยนะครับไม่ได้น้อยๆเลยนะถือได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วอันดับ6ของโลกเนี่ยเรามีคนอายุเกิน100อยู่เท่าไหร่นะครับประเทศไทยเองมีคนอายุเกิน100ปีอยู่ที่ 26,000 คนถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับโดยถ้าเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยก็เป็นเกร็ดความรู้มาให้เหมือนกันคนที่อายุเกิน100ปีเนี่ยเราจะเรียกกันว่า Centenarian มาจากคำว่า century ที่แปลว่า100ปีนั่นเองครับทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าถ้าไทยอยู่อันดับที่6เนี่ยนะครับผมแล้วประเทศไหนอยู่อันดับที่1กันประเทศอันดับที่1เนี่ยคือสหรัฐอเมริกานะครับแต่จำนวนประชากรของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมากกว่าไทยเยอะมากๆเลยถูกไหมอเมริกามีคน300ล้านและมีประชากรอายุเกิน100ปีเนี่ยอยู่ที่ 98,000 คนครับ จากนั้นอันดับที่2เนี่ยนะครับผมญี่ปุ่นนั่นเองครับผมซึ่งดูตามสัดส่วนประชากรแล้วเนี่ยญี่ปุ่นน่าจะมาวินเลยนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นเองประชากรน้อยกว่าสหรัฐมากๆแต่มีคนอายุเกิน100ปีเนี่ยนะครับผมอยู่ถึง 90,000 คนเหมือนกันนะครับก็ถือได้ว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะกว่ากันเยอะเลยนะประเทศญี่ปุ่นมีคนอยู่125ล้านคนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นจีนนะแต่จีนมีคนอยู่ 1,400 ล้านคนเพราะฉะนั้นจะมีคนอายุเกิน100ปีเยอะก็คงไม่แปลกหรอกนะครับแต่จีนเนี่ยมีคนอายุเกิน100ล้านอยู่ที่ 54,000 คนนะครับแล้วก็มาเลเซียเนี่ยมาในอันดับถัดไปนะครับผมอยู่ที่ 43,000 คนแล้วก็อินเดียอยู่ที่ 27,000 คนแล้วก็เป็นไทยเราอยู่ที่ 26,000 จากนั้นเองก็จะเป็นฝรั่งเศสอยู่ที่ 25,000 แล้วก็บราซิลอยู่ที่ 23,000 นะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ไล่กันลงไปเรื่อยๆแต่เอาจริงๆไทยเนี่ยถือได้ว่าเป็นประเทศที่คนค่อนข้างอายุยืนเยอะนะคือจำนวนคนที่แบบอายุ 90 จำนวนคนที่อายุ 80 เนี่ยเราเห็นกันเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแต่ถ้ามาดูค่าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ยก็อาจจะถูกดึงลงมาหน่อยเพราะว่าคนที่ตายเร็วเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูค่าเฉลี่ยของประเทศไทยแล้วกันว่าไทยเราเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะไทยเราเนี่ยนะครับผมมีค่าเฉลี่ยของคนอยู่ที่ 79 ปีนั่นเองครับ 79.91 นั่นเองนะครับผมแต่ในกรณีของผู้หญิงเนี่ยก็จะอายุยืนกว่าผู้ชายนะครับถ้าเฉลี่ยโดยรวมเนี่ย 79.91 อันนี้คือรวมผู้หญิงผู้ชายแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ 84 ปีในขณะที่ผู้ชายอย่างเดียวอยู่ที่ 75 ปีนั่นเองนะครับผู้ชายนี่ค่อนข้างจะตายเร็วหน่อยนะครับผมแต่ไทยเราเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่อาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมสักเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ได้จัดอยู่ในเกณฑ์แย่เพราะว่าในโลกนี้เองเนี่ยก็มีประเทศมากมายมหาศาลนะครับผมใน list เองเนี่ยก็มีอยู่ 201 ประเทศไทยเราอยู่อันดับที่ 45 นะครับถ้ามองกันในมุมของค่าเฉลี่ยโดยค่าเฉลี่ยอันดับที่1เนี่ยนะครับผมหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่ามันคือฮ่องกงนั่นเองที่มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 85 ปีโดยผู้หญิงมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 88 แล้วก็ผู้ชายอยู่ที่ 83 สังเกตได้เลยนะครับผมว่าตัวดึงมีนลงของทุกประเทศเลยเนี่ยคือผู้ชายนั่นเองครับและชายไทยเองเนี่ยก็อายุค่อนข้างสั้นเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ทีนี้เรามาดูปัจจัยของความอายุยืนกันดีกว่านะครับผมว่าทำไมไทยเราเนี่ยถึงมีผู้คนอายุเกิน100ปีเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยและยิ่งถ้าเทียบกับสัดส่วนของประชากรเนี่ยก็เรียกได้ว่าเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าไทยเราไม่ได้เป็นประเทศที่มีประชากรเยอะเหมือนจีนถูกไหมจีนเองเนี่ยมีตั้ง 1,400 ล้านไทยเรามีอยู่ 70 ล้านนะครับแต่ทำไม 70 ล้านคนมีตั้ง 26,000 คนที่อายุเกิน100ล่ะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไทยเราเนี่ยค่อนข้างจะโชคดีด้านระบบสาธารณสุขนะครับผมเรามีโครงการต่างๆทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถเข้ารักษาได้มีสิทธิประกันสังคมมีสิทธิอะไรต่างๆมากมายเต็มไปหมดทำให้ชาวบ้านเองเนี่ยถ้าเกิดว่าป่วยอ่ะไม่จำเป็นจะต้องไปเสียตังค์ในโรงพยาบาลด้วยซ้ำสามารถไปโรงพยาบาลรัฐได้เลยนะครับหลายๆคนอาจจะบ่นว่าโอ้โหพี่ทำไมคิวยาวมากเลยนะยิ่งคิวผ่าตัดบางอย่างเนี่ยหลายเดือนเลยคือมันอาจจะไม่ได้ perfect หรอกนะครับแต่ไอสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมว่าคนทั่วโลกส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เขาไม่มีกันนะครับผมต่อให้เป็นประเทศโลกที่1ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่มีการรักษาให้แบบนี้นะครับก็จะอาจจะมีบางประเทศแหละที่เป็นพวกยุโรปเหนือที่มีสวัสดิการทางสังคมเนี่ยโอ้โหเป็นเลิศ top ระดับโลกเลยถูกไหมแต่อันนั้นก็เป็นส่วนน้อยมากๆนะครับแล้วก็ในประเทศที่เจริญแล้วหลายๆที่เนี่ยก็ใช่ว่ามันจะหาหมอได้ง่ายๆด้วยซ้ำไปไทยเราเนี่ยป่วยที่ไหนไปคลินิกก็ได้นะครับผมหรือว่าไปอนามัยก็ไปได้ไปโรงพยาบาลก็ไปได้เรียกได้ว่าหมอเนี่ยเข้าถึงง่ายมากๆเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนอกจากจะรักษาฟรีสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วแต่ถ้าคุณมีตังก็ไปรักษาแบบเอกชนได้ถูกไหม อีกหนึ่งปัจจัยก็คือเข้าถึงหมอได้ง่ายมากๆนะครับเฮ้ยทำไมเข้าถึงหมอได้ง่ายล่ะประเทศอื่นเขาไม่ได้เข้าง่ายอย่างนี้หรอใช่สิหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าไทยเราเนี่ยเข้าถึงหมอได้โคตรโคตรง่ายครับอย่างในอังกฤษเองเนี่ยคุณจะไปหาหมอนี่ยุ่งยากมากนะไม่ใช่ว่าคุณจะ walk in ไปได้เลยคุณเนี่ยจะต้องทำนัดไปก่อนนะครับผมถ้ามันไม่ได้ด่วนจริงๆเนี่ยคุณต้องทำนัดไปก่อนพอเข้าหมอเสร็จปุ๊บอ่ะหมอจ่ายยามาปุ๊บก็ไม่ได้รับยาที่โรงพยาบาลเลยนะต้องไปรับยาที่ร้านขายยาอีกทีนึงต้องเอาใบของหมอเนี่ย prescription ของหมอไปซื้อที่ร้านขายยาอีกทีแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยก็ใช้ระบบนี้กันหมดนะครับผมการจะเข้าถึงหมอไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันป่วยวันนี้ไปหาหมอดีกว่าชิวๆมันทำมันไม่ได้ครับไทยเราเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆแล้วผมมองว่าไอ้เรื่องตรงนี้เองเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะมองข้ามไปว่าแบบมันเป็นข้อดีของประเทศเราแต่คนนะไม่ค่อยเห็นกันนะครับแล้วก็นอกจากที่จะเป็นเรื่องของหมอเองเนี่ยหมอเข้าถึงง่ายถูกไหมรักษาก็รักษามีสิทธิ์รักษาให้กับประชาชนอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยก็คือการเข้าถึงยารักษาโรคที่ง่ายครับบางคนอาจจะไปหาหมอไม่ไหวนะครับผมแบบคิวเยอะมากถูกไหมจะไปซื้อยาเลยเนี่ยก็ไปที่ร้านขายยาได้เลยบอกอาการไปเภสัชก็จะแนะนำมาให้เอาจริงๆเภสัชเนี่ยในไทยเราผมก็รู้สึกว่าทำหน้าที่เหมือนหมอแหละสำหรับอาการที่มันไม่ได้หนักมากแต่ถ้าหนักมากหรือว่าต้องการให้หมอตรวจอย่างละเอียดเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลเพราะว่าเราป่วยไปบอกอาการเดี๋ยวเภสัชก็จัดยามาให้นะครับผมต่างประเทศหลายๆประเทศบนโลกทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่ใช่ว่าโอ๊ยปวดท้องจังโอ้อาการแบบนี้จัดยาให้หน่อยมันทำไม่ได้ครับคือไทยเราเนี่ยอาจจะมองในมุมนึงว่ามันอาจจะเข้าถึงง่ายเกินไปหรือเปล่าแต่โดยรวมเนี่ยมันก็ส่งผลออกมาทำให้มีคนเนี่ยอายุค่อนข้างจะยืนนะถ้าเทียบกับมาตรฐานโลกถูกไหมไทยเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะอายุยืนนะครับผมไม่ได้เป็นคนอายุสั้นแต่อย่างใดนะแล้วก็มีคนอายุเกิน100ปีเนี่ยอยู่จำนวนค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมค่าเฉลี่ยบนโลกเองเนี่ยเอาแบบเฉลี่ยกลางๆเลยเอาทุกประเทศบนโลกมารวมหารกันอยู่ที่73ปีเท่านั้นเองนะครับผมไทยเราอยู่79นะครับมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเท่าสวิตเซอร์แลนด์ที่84ญี่ปุ่นที่84แต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะไทยเราก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่อย่างใดนะครับและบอกไว้เลยว่าท่านผู้ชมไอ้พวกประเทศที่คนอายุยืนมากๆเนี่ยประเทศเล็กๆซะเยอะส่วนใหญ่นะไม่ได้เป็นประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นแบบมาเก๊าฮ่องกงเนี่ยอันดับ1อันดับ2เลยนะครับหรือว่าจะเป็นสิงคโปร์ประเทศก็เล็กนิดเดียวเองมอลตาอย่างเงี้ยเฟรนช์โพลินีเซียอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือติดอันดับ top ๆหมดเลยนะประเทศที่แบบหลายๆคนนะไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมมาตินิเกวอย่างเงี้ยประเทศแบบเนี้ยคุณเคยได้ยินหรือเปล่านะครับผมกัวเดลูเป้อย่างเงี้ยประเทศอะไรก็ไม่รู้ว่าประเทศหมู่เกาะครับผมมันเป็นประเทศแบบนั้นซะส่วนใหญ่นะแล้วก็พวกประเทศโลกที่1ก็อายุยืนหน่อยเดี๋ยวก็ไม่ได้ต่างจากไทยสักเท่าไหร่อย่างอังกฤษก็อยู่ที่82ไทยเราอยู่ที่ 79.9 นะครับผมก็ห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่แหละไต้หวันเองก็ 81 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยแล้วกันก็ appreciate มันไว้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแหละแต่ก็ถือได้ว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจมากๆนะแล้วก็ทำให้เห็นได้เลยว่าข้อดีของประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างเหมือนกันท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมา ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ